สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำหนึ่งรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำหนึ่งเองก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ นั่นคือตัวนี้เลยนี่ค่ะ กินจุนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการลดน้ำหนักและกระชับสัดส่วนนะคะ เห็นผลจริงปลอดภัยไม่โยโย่นะคะ ไม่ใจสั่นนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนึ่งได้ลองแอบเทสแล้วนะ ประมาณ1สัปดาห์นะคะ บอกได้เลยว่าช่วยทำให้น้ำหนักลดลงได้จริงนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูปร่างนะคะ นอกจากนั้นยังได้เรื่องของผิวพรรณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติหรือมีจุดเด่นนะคะ มีข้อดียังไง แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งมารีวิวนะคะ ว่าตัวกินจุนี้กินยังไงทานยังไงให้ได้ผลนะคะ แกะกล่องกันเลย แกะกล่องรีวิวกันเลย1กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 10 เม็ดนะคะ มาในซองฟอยล์แบบนี้กันชื้นกันอากาศเข้านะคะ 1กล่องก็ทานได้ประมาณ 10 วันนะคะ หรือใครก็ตามที่กำลังแบบว่าลดน้ำหนัก แล้วก็อยากที่จะให้ลดได้เร็ว แล้วก็กระชับสัดส่วนได้เร็วก็ กินวันละ 1-2 เม็ดนะคะ 1 กล่องจะมี 10 เม็ดด้วยกันนะคะนี่มาในซองฟอยล์แบบนี้ก็ แกะซองรีวิวกันเลยนะคะกินจุนะคะ ผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นในรูปแบบของแคปซูลนะคะ แคปซูลสีชมพูนะคะ 1 กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 10 เม็ดนะคะ นี่นะคะ วิธีการทานก็ง่ายๆค่ะ ก็คือ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ รับประทานวันละ 1 แคปซูลนะคะ ก่อนมื้ออาหารกลางวัน หรือมื้ออาหารเย็นก็ได้นะคะ 15-30 นาทีนะคะ จะช่วยในการ ลดความอยากอาหารนะคะ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะสำหรับตัวนี้ อย่างที่บอกไปว่าน้ำหนึ่งเองนะคะ มีเทคนิคนะคะในการทานนะคะ กินจุนะคะ ให้ได้ทั้งผอมแล้วก็ได้ทั้งผิวพรรณที่ดีนะคะ น้ำหนึ่งก็จะทานคู่กับตัวนี้ค่ะ คือวิตามินชิโนบินะคะ ตัว กินจุ 1 เม็ดนะคะ กินจุ 1 เม็ดนี่กินจุ 1 เม็ดแล้วก็ นี่เลย ค่ะน้ำหนึ่งก็จะทานคู่กับนี่เลยชิโนบินะคะอีก 1 เม็ดนะคะ นี่เลยค่ะ 2 เม็ดนี้นะคะ ได้ทั้งผอมเพรียวนะคะ กระชับสัดส่วนลดน้ำหนัก แล้วก็ได้ทั้งบำรุงผิวผมเล็บนะคะทำให้ช่วงที่เราลดน้ำหนักอะค่ะ เราอะค่ะก็จะผิวพรรณผ่องใส แล้วก็ผิวพรรณมีออร่ามากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะทานนะคะ จะเป็นมื้อกลางวันนะคะ หรือว่าทานก่อนมื้ออาหารเย็นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่1นะคะ มาสูตรที่2นะคะสำหรับการทานกินจุนะคะ และชิโนบิอย่างไรนะคะ ให้ได้ทั้งหุ่นที่เพรียวกระชับน้ำหนักที่ลดลง รวมถึงได้ผิวพรรณที่ผ่องใสมีออร่านะคะ มาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำหนึ่งจะใช้เทคนิคนะคะในการทานกับโยเกิร์ตนะคะ ก่อนมื้ออาหารเย็นทุกวันเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้นมาดูกันน้ำหนึ่งทานอย่างไรนะคะ เห็นไหมชิโนบิ1เม็ดนะคะ แล้วก็กินจุ1เม็ดนะคะ ใส่ปากเลยได้ไหมได้นะคะ แต่น้ำหนึ่งจะมีเทคนิคนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ และใครจะทำตามก็ลองดูได้นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย เพราะว่าในชิโนบิและกินจุนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถทานควบคู่กับอาหารได้เลยนะคะอันดับแรกคือแกะนะคะ ผงแกะแคปซูลชิโนบินะคะ แล้วก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปในโยเกิร์ตเลยนะคะสำหรับน้ำหนึ่งแล้วนะคะ จะเทลงไปในโยเกิร์ตเลย เนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ขมนะคะ น้ำหนึ่งลองทานแล้วไม่ขมนะคะ ไม่มีความขมเลยนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่เอาสมุนไพรมาบดผงอะไรเงี้ย นี่นะคะ แล้วก็คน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  น้ำหนึ่งจะใช้สูตรนี้นะคะ ทานก่อนมื้ออาหารเย็นนะคะ ทุกวันเลย ทานมาประมาณ1สัปดาห์แล้วนะคะ เน้นว่าแนะนำว่าเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ พวกน้ำตาลน้อยนะคะ แล้วก็ไขมัน 0% อะไรเงี้ยค่ะ จะช่วยนะคะ ทำให้เราอะค่ะ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ระบบเผาผลาญดีขึ้นนะคะ จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เราอะค่ะ จะฟื้นฟู แล้วก็ทำให้เราอะค่ะ ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ทานก่อนมื้ออาหารเย็นนะคะ ประมาณ 15-30 นาทีค่ะ บอกเลยว่าไม่ขมเลยนะคะ ทานได้สบายๆเลย วันนี้น้ำหนึ่งก็มานะคะ นำเสนอสิ่งดีๆ แล้วก็ แนะนำนะคะ ในส่วนของเทคนิคดีๆ ในการดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วน แล้วก็ให้ผิวพรรณสดใสด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เทคนิคของน้ำหนึ่งอย่างนึงนะคะ ก็คือเมื่อเรานะคะต้องการลดน้ำหนักอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ หรือว่าขยับเขยื้อนร่างกายให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการเรื่องของการควบคุมอาหาร แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในการลดน้ำหนักและเผาผลาญแล้วเราจะต้องถ้าจะให้ผลดีนะคะ แนะนำให้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ได้ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เทคนิคของน้ำหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าเพื่อนๆนะคะ ระหว่างวันเพื่อนๆแบบว่าหิวขนมเคยเป็นคนที่กินขนมมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ น้ำหนึ่งแนะนำเลยค่ะ ให้มีถั่วอัลมอนด์นะคะ ติดตัวไว้ อันนี้เป็นอัลมอนด์อบนะคะ อัลมอนด์อบนะคะ ตัวนี้นะคะ อัลมอนด์นะคะ เขาเป็นโปรตีนนะคะ ดังนั้นนะคะ จะช่วยทำให้เรานะคะ ลดความอยากของหวานได้นะคะ แล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นด้วยบางคนบอกว่ากินผลไม้ได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าผลไม้น้ำตาลมันจะสูงนะคะ ทำให้บางทีนะคะ เราอาจจะยิ่งอยากของหวานมากกว่าเดิม น้ำหนึ่งแนะนำเป็นพวกโปรตีนอย่างเช่นอัลมอนด์นะคะ แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำนะคะ อย่างสม่ำเสมอดื่มน้ำนะคะต่อวันให้ได้ประมาณ 1.5 ลิตรนะคะถึง 2 ลิตรนะคะเพื่อช่วยในระบบเพื่อนะคะช่วยระบบการเผาผลาญของเราให้ดีขึ้นแล้วก็น้ำสะอาดนะคะช่วยในการระบบกระบวนการเผาผลาญพลังงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วกันเนาะอีก15นาทีทานข้าวเย็นแล้วนะคะฝากไว้ด้วยนะคะใครก็ตามนะคะที่กำลังมองหานะคะผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักและกระชับสัดส่วนนะคะที่ช่วยทำให้น้ำหนักลดได้จริงแต่ว่าไม่โทรมไม่โยโย่ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ใจสั่นไม่คอแห้งปลอดภัยน้ำหนึ่งแนะนำตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักกินจุนะคะอันนี้การันตีรับรองกล้าการันตีกล้า confirm ว่าน้ำหนักลดได้จริงนะคะแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นจริงๆถ้านะคะทานคู่กับชิโนบิด้วยอันนี้จะยิ่งแบบ work คูณ2เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์กินจุและชิโนบินะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ